ช่วงเล่าข่าวสนับสนุนโดยน้ำส้มสายน้ำผึ้งสิริชินอร่อยจริงต้องลอง ยาจุดกันยุงห่านฟ้าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง มโนราวัตถุดิบจากธรรมชาติเข้มแบบไทยสะใจในรสชาติ
พบกับเราสองคนนะครับในรายการข่าวลูกทุ่งสัญจรครับในวันพฤหัสบดีที่ 12 และวันศุกร์ที่ 13 ธันวาคมนี้ครับ
ค่ะในงาน 77 ปี ครูชลธีธารทองนะคะจากวัดดอนเจดีย์อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะรับรองว่าข่าวเข้มข้นคนลูกทุ่งอย่างเดิมแน่นอน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวลาของรายการข่าวลูกทุ่ง
ค่ะ
เราเจอกันเป็นประจำนะครับเวลาประมาณ 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะครับผ่านทางสถานีข่าว Spring News นะครับวันนี้พบกับผมวัชระดุลพลอยประดับแล้วก็คุณสุภวรรณคำบุตรเช่นเคยครับ
ค่ะ1ชั่วโมงเต็มอิ่มนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของคนลูกทุ่งทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังซึ่งคุณสามารถติดตามรายการของเรานะคะความเคลื่อนไหวได้ผ่าน Facebook นะคะแฟนเพจข่าวลูกทุ่งค่ะ search เป็นภาษาไทยคำว่าข่าวลูกทุ่งส่วนทาง Twitter และ Instagram นะคะติดตามกันได้ก็ search คำว่าลูกทุ่งนิวส์ค่ะ
ใช่แล้วนะครับรายการของเรามีทั้งหมด 3 ช่วงด้วยกันนะครับช่วงแรกก็จะเป็นการประมวลรวบรวมข่าวความเคลื่อนไหวนะครับในช่วงของการเล่าข่าวเนี่ยนะครับก็จะเป็นความเคลื่อนไหวของนักร้องเรื่องของอัลบั้มมาเปิดอัลบั้มบ้างหรือว่ามีมิวสิกวิดีโอใหม่หรือว่ามีโชว์ใหม่อะไรนะครับเราก็จะมานำเสนอแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังครับในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงแรกของรายการเริ่มกันเลยครับเป็นที่ข่าวแรกครับเป็นข่าวของคุณมนแคนแก่นคูณล่าสุดนี้นะครับเจ้าตัวเองก็ออกมาแบ่งรับแบ่งสู้นะครับจากกรณีว่าเขาเป็นนักร้องของแกรมมี่ที่มีแฟนคลับมากจริงๆนะครับมีทั้งคนที่
ค่ะ ค่ะ
สูงอายุ เด็กนะครับสาวโรงงานรวมทั้งยังเป็นขวัญใจเก้งกวางด้วยครับ
ขอบคุณนะครับผมมนต์แคน แก่นคูณดีใจมากนะครับที่ มีพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงมาให้กำลังใจนะครับความจริงแล้วจริงๆแล้วไม่เคยนับกันนะครับ จริงๆไม่ได้นับว่าใครเยอะใครเยอะกว่ากัน ก็มี พี่ๆน้องๆมาให้กำลังใจอยู่เสมอนะครับขอบคุณแฟนคลับของมนแคน MKC คลับแล้วก็ไปรวมตัวกันอยู่ตลอด
ต้องบอกเลยนะครับว่าแฟนคลับของคุณมนแคนนี่มากันหลากหลายประเภท
ทุกเพศทุกวัย
นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยบุคลิกของเขาที่สุขุมอ่อนโยนแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นกันเองเข้าถึงได้ง่าย
นะคะ นะคะ
นะครับ
จากเรื่องราวของหนุ่มในเครื่องแบบนะคะเราพาคุณไปต่อเรื่องราวความสัมพันธ์ของคู่จิ้นต่างวัยนะคะซึ่งเรียกว่าแหมถูกล่ำลือในวงการลูกทุ่งแบบหนาหูเลยทีเดียวค่ะคู่นี้นะคะหนุ่มน้อยเบียร์ค่ะเบียร์คิมหันนะคะกับรุ่นใหญ่อย่างดาวมยุรีเขาบอกว่าคู่นี้นะคะแหมมีกระแสข่าวว่า รักๆใคร่ๆกันนะคะปิ๊งปังกันอะไรประเภทแบบนี้นะคะล่าสุดค่ะกองข่าวของเรานะคะได้ไปเจอกับคุณเบียร์คิมหันก็เลยต้องถามข้อเท็จจริงนิดนึงนะคะว่าตกลงแล้วแอบกิ๊กกักกันอยู่หรือเปล่าค่ะ
ครับก็สำหรับข่าวนี้เบียร์ก็ได้ยินมาสักระยะแล้วนะครับ ก็จริง ๆ แล้วกับพี่ดาวมยุรีเนี่ยนะครับ ก็เราก็ไป คือเป็นเพื่อนร่วมงานกันนะครับ แล้วพี่ดาวก็ เวลาไปไหนก็ค่อนข้างที่จะไปด้วยกันนะครับช่วงหลังๆก็คือพอเริ่มจะสนิทกันมากขึ้นก็จะไปนู่นไปนี่ด้วยกันอย่างเช่นพี่ดาวก็จะนัดทานข้าวนะครับ นัดกินข้าวเย็นอะไรกันอย่างนี้ซึ่งจริงๆแล้วก็จะบอกก็เหมือนที่ข่าวที่ลงไปเลยครับว่าปกติแล้วมันก็เป็นเรื่องปกติที่ก็เป็นศิลปินด้วยกันจะนัดทานข้าวกันอะไรประมาณนี้แหละนะครับ
ตกลงยังไงฮะ
เป็นเพื่อนร่วมงานกัน
อ๋อแต่ถ้าเกิดว่ากิ๊กกันถือว่าเป็นข่าวใหญ่ระดับวงการส่งปีนี้เลยนะฮะ
แต่ว่าคือมีแฟนคลับของคุณเบียร์ไงเขาเข้าไปต่อว่าคุณดาว
ฮะ อ๋อเหรอ
เหมือนกับว่าเขาหวงอะไรอย่างเงี้ยเขาหวงคุณเบียร์หวงนักร้องของเขาอะไรอย่างเงี้ย
เอาเลยเจ๊ดาวนี่ระดับเป็นข่าวป้าเลยนะฮะ
ฮะ
<laughs> เป็นนักร้องรุ่นป้าแล้วทำไมยังไงฮะทำไมมีข่าวกุ๊กกิ๊กตอนแรกผมเห็นข่าวนี้ยังตกใจเลยว่าเฮ้ยเขาไปกิ๊กกันตอนไหน
ก็ คือเขาไปร่วมงานกันแล้วก็ไปไหนไปกันมีไปกินข้าวแล้วเผอิญมีรูปหนึ่งซึ่งแบบว่าไปลงว่าไปกินข้าวกัน
อ๋อ อ๋อ
อะไรอย่างนี้
แล้วคุณดาวนี่ก็เป็นเจ้าแม่ Socialcam อยู่
ใช
นะฮะ
่
โชว์แคมตลอดนะก็เลยทำให้แบบว่า มีกระแสตรงนี้ออกมานะฮะแล้วก็ทำให้แฟนๆเนี่ยเขาแบบว่า เรียกว่าไม่พอใจ
แฟนคลับไม่พอใจแล้วก็บอกว่าแบบว่าให้เลิกยุ่งอะไรอย่างนี้นะ
นี่นะฮะ
นะก็ว่ากันไปเนาะ
นะ ครับผมไปที่นักร้องสาวคนนี้บ้างครับคุณจ๊ะคันหูนะครับล่าสุดนี้เธอมีข่าวว่าในช่วงปีที่ผ่านมานะครับก่อนที่เธอจะมาเซ็นสัญญากับทางค่าย Rsiam เธอมีเงินกว่า40ล้านนะครับจากการเปิด โชว์ตัวแล้วก็รวมถึงการที่เธอใช้ชื่อจ๊ะคันหูกับเพลงคันหูนะครับไปร้องแล้วก็สร้างรายได้นะครับให้กับเธอเป็นกอบเป็นกำในเรื่องนี้เราจะไปติดตามจากปากของคุณจ๊ะนะครับว่าตกลงเงินรายได้มูลค่ากว่า40ล้านนี้ได้มาจริงหรือไม่
40 ล้านไม่ถึง ไม่ถึงนะพี่ ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง40 ล้านใช่แต่ก็มีบ้างเพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะงกค่อนข้างจะอะไรอย่างนี้ <laughs> ใช่พี่แต่ถามว่าถึง40 ล้านไหมไม่ถึงแน่นอน
ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า
โอ้โห
คนที่มีความกตัญญูนะเพราะว่าเงินที่เธอนำมา
ค่ะ
ทั้งหมดเลยเนี่ย
รายได้เนี่ย
รายได้ทั้งหมดเนี่ยเอาไปให้คุณพ่อคุณแม่
สร้างบ้านซื้อรถ
สร้างบ้านทุกอย่างเลยซึ่งก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่สบาย
นะคะแต่จริงๆแล้วดูเธอเป็นคนที่ไม่ค่อยจะฟุ้งเฟ้อเท่าไหร่นะ
นะครับ ใช่นะครับ
คือแต่งตัวก็แบบว่าสบายๆเสื้อยืดกางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆแล้วไม่ค่อยจะมีเฟอร์นิเจอร์ดูแบบไม่ค่อยมีอ c เซสซอรี่ด้วยซ้ำอ่ะ
คือไม่ได้มีติดแบรนด์เนมอ่ะไม่ใช่บอกว่าฉันมี40ล้านฉันต้องไปซื้อบ้านสัก20ล้านแล้วก็ต้องถือกระเป๋า
ถูก ค่ะ
มีแบรนด์เนมเป็นหลุยบ้างมี Hermès อะไรอย่างงี้ไม่เลย
แต่เห็นล่าสุดมีถืออยู่นะ
นะ มีถืออยู่ฮะ
หนึ่งใบ
หนึ่งใบก็มาให้รางวัลกับชีวิต
หนึ่งใบ ใบ หนึ่งใบนี่เป็นความภาคภูมิใจมากเลย
ใช่ไหมกว่าจะซื้อได้คาดว่าคงจะกัดฟันเลือดกกปากเหมือนกัน
เฉือนเนื้อตัวเอง
เฉือนเนื้อตัวเองเลยทีเดียว
เพราะเขาบอกว่าสาวคนนี้เป็นคนที่แบบว่าขี้งกเหมือนกันพอสมควรเลยนะ
เดี๋ยววันไหนเชื้อเชิญมาคุยในแรงของเราดีกว่า
นะคะเรื่องราวของจ๊ะคันหูหรือว่าจ๊ะ Rsiam ผ่านไปนะคะไปต่อเนื่องกันที่สาวคนนี้ค่ะที่มีดีกรีเป็นถึงลูกสาวคนสวยของพระเอกลิเกชื่อดังนะคะน้องทรายหทัยชนกสวนศรีค่ะแหมหลายคนก็ติดตามนะคะความคืบหน้าของอัลบั้มเต็มๆของเธอ
ครับ
หลังจากที่ปล่อยเพลงออกมา2เพลงด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นคนไร้ค่าที่เธอไม่แลแล้วก็ขอสดๆเมื่อไหร่นะสาวคนนี้จะมีอัลบั้มเต็มมาฝากวันนี้มีคำตอบมาให้ได้ฟังกันด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวข่าวลูกทุ่งทุกคนนะคะ น้องทรายหัตถไทยชนกสนศรีจาก BB Records ค่ะ อัลบั้มเต็มของทรายจะเป็นประมาณต้นปี 2557 ค่ะ จะได้ฟังอัลบั้มเต็มของทรายหัตถไทยชนกสนศรีแน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็บอกว่าดู MV เพลงขอสดๆ แล้วก็ฟังเพลงของทรายไปพลางๆก่อนนะคะ อดใจรอนิดนึงนะ
แค่เปิดตัวกันไป 2-3 เพลงนะครับก็ได้รับกระแสตอบรับด้วยดีโดยเฉพาะเพลง
ค่ะ อืม
ละครตอนจบนะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่มีความไพเราะไม่แพ้กับเพลงคนไร้ค่าที่เธอไม่แลเลยทีเดียวนะครับ
อืม เห็นบอกว่าได้ นักแต่งทางฟากสตริงมาแต่งให้ด้วยนะ
นะครับ
สำหรับน้องทรายอ่ะ
จริงๆแล้วก็ยังแปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเพลงของเธอเนี่ยได้รับเสียงตอบรับด้วยดีทุกเพลงนะแต่ว่าเพลงแบบอัลบั้มเต็มๆเนี่ยยังไม่ออกทั้งที่น้องโน้ตมหัศจรรย์ค่ายเดียวกัน
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
ออกไปเต็มอัลบั้มจนจะมาเป็นชุด2แล้วเนี่ย
เหรอคะน้องโน้ตนี่จะมาชุดสองแล้ว
ชุด2แล้วครับกำลังทำอยู่นี่นะครับ
นะคะแต่ว่าทรายบอกว่าก็น่าจะเป็นประมาณสักต้นปี57ก็คือต้นปีหน้าเนี่ยได้ชม MV แล้วก็ได้ฟังกันแบบเต็มๆแน่นอน
ใช่นะครับเอาละครับพักกันแป๊บนึงก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาเจาะข่าวกันครับสักครู่เดียว
ค่ะ
แฟนเพลงทุกวันนี้ที่เวลาไปเปิดการแสดงไปตั้งเวทีตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเยอะขนาดไหนฮะต่อคืน
ต่อคืนเนี่ย ที่หลักๆเลยถ้าเล่นประเภทถ้านครสวรรค์
อืม
ชัยนาทอยุธยาเมืองกาญสุพรรณบุรี
ค่ะ
ภาคกลางเนี่ย
ภาคกลางเลยนะ
เพชรบุรี
ค่ะ
ราชบุรีอะไรพวกนี้นะณปัจจุบันของผมเนี่ยเวทีเนี่ยปกติแล้ว14 เมตรคูณ14 เมตร
ครับ
โอ้
บางที่เนี่ยต้องต่ออีก14 เมตรคูณ14 เมตร
โอ้โ
โหเบิ้ลไปเลย
ประมาณ
ห
400-500 คนที่ขึ้นไปเต้น
ที่ขึ้นไปรอบนึงนี่นะคะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วฮะ